สวัสดีครับ เช้านี้ฝนตกครับ ฝนกำลังตกเลยนะครับ อันนี้อยู่บ้านยายครับ อยู่อำนาจถามบัดดีบัดดี เอฟ ซี ก่อนเร็วบัดดีงามๆก่อน เออว่านไปวานแหได้บ่
ได้
ได้อยู่
อืม
อืม ไปเฮาเขาไปหายายปะ นำหน้าไป หามขึ้นมาให้เสา
ฮะ
ขึ้นมาให้เสา
มาเตะบอล
มาเตะบอล อ๋อ
เอ้าไปยังฝ่าบ่ห้องเรียนน้ำพ้นตัว
อืม
ลาเตะแต่ตีห้า
เตะบอลนะตีห้า โอ้ <laughs> เตะบอลนะตีห้า
งาน
บอลฝนตกสีเตะได้บ่
เตะตากฝน
เตะตากฝนเลย แน่นอนครับว่า อืม ยาแนงเฮ็ดหยังกิน ฮะ
มึงมาใหม่
หมกหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้เอาเอามาแต่หน้าบ้านบ่ บ่ อืม อืม ถาม ไป ป้าเขาไปเบิ่งยันไอ้ยาแนงเฮ็ดกับข้าวปะ
น้ำหนา
อืม
อ๋อ
ไป
ใส่แก๊ส ฮะ ไม่ใช่ที่แก๊ส
ว่างให้กูเลยเบี้ยง มันเป็นตลกไงวะกันบ้าง ตัวตัว เดี๋ยวไปลบกับบ่คือบ่คือปีนั้นดอกเลย
ไม่ยาก มันก็คือปีเลยไว้แล้ว
อย่าไปตากฝนที่หลังมา
นะ
ไปตากฝน
มันยาน
กูได้ดำ
มันยานฝน
ฮะ
นั่นให้ ต้นกูดำปีที่ปีนั่นล่ะ
จะบองไปใส่
ฮะ
รู้แล้วรู้แล้วอย่าบอกไม่ได้ อย่าพอนี้นี่พอ เดี๋ยวมาเขาไม่อีกเหรอ
ยังหมูกระทะ บ่ครับ
นี่ยิน
เนี่ยครับชีวิต บ้านๆเฮา
ฮะ
เออ
พูด
กูสิไปหน้าคนห้ามกูกูเลยแบกเอามา
เอามานี่
สวัสดีครับ มันขึ้นมาหอดกระเถิง
สวัสดีครับ
ครับ มันแมนบ่ได้กูเที่ยวบ้านทุมือทุมือกูบ่เห็น
มาหมู่บ้านก้อนนี่ละมาสองมือ มาสองมือ
บอกมึงว่าจะแล้วมากินข้าวร่วมกันหลายๆคนที่
รู้แล้วรู้แล้ว
บ่ได้แวะมาวันนี้ครับ
ที่หายังเล่น
วันนี้ฝนตกครับ อากาศดีเออ ฝนตก เสาร์นี้ เสาร์นี้แรงนี่ อืม เออ
บ่ฟังดีๆเลยผมบอกบ่ฟังความบ่ฟังความ อันว่าเจียว่าสิเฮ็ดหยังกูก็สิเฮ็ดเอาจนได้ อันเป็นผลบ่ฟังความ แล้วก็เบิ่งผลเฮาได้คำว่ามันว่าหยังมันเอาให้จนได้ก็ได้
ฝนตก ออกไปให้ไปหน้าบ่ได้ครับผม
คนตก นี่มาห้ามพวกเราอยู่นี่ไม่น้องน้อง
อิหยังบัดนี้
ก็อยากไปสิบเอ็ด
ฮะ
ก็อยากจะไปสิบเอ็ด
ไปติดเบ็ด
เรื่อง
นะ
โทรบอกหมอแต่แล้ว
อืม
เวลาฉีดยา
เอาหำ
เป็น
ลาคลิปก่อนเร็ว
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ
บ่กินไง
อ้าว หำ บอกคนที่ล่ะ
ฮะ
บอกเพิ่นเร็ว
บอกว่า
ตื่นก็ได้แหละแต่เราหมอง่วง
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หันหน้ามาดีๆ
หมอผมบอกหมอเฮาเฮาฉีดยาบ่เฮ็ดให้เฮาเฮาบ่ได้ตามมือต่อเนื่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ
มันผมอีก
อ้าว
ลืม
เดี๋ยว
ลืมจะไปฉีดยาอีก ฉีดยา
<laughs> อิหยัง
สามมื้อนี่
อิหยังก็เห็นได้ อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แหละครับ เช้านี้ ฝนกระตก ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนี้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจ ให้น้องอัพนะครับสวัสดีครับ